บทจะเข้มก็เข้มขึ้นมาทันทีภายหลังพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐสั่งการให้จัดการปัญหากรณีที่นายสามารถเจนชัยจิตวณิชสมาชิกพรรคพลังประชารัฐในฐานะรองโฆษกพรรคถูกพาดพิงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัท The Icon ซึ่งพลเอกประวิตรมองว่ากรณีดังกล่าวทำให้พรรคพลังประชารัฐเสียหายเบื้องต้นสั่งการให้นายไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐจัดการเร่งด่วนโดยปรากฏว่านายไพบูลย์ได้แจ้งนายสามารถขอให้ลาออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไปแก้ไขปัญหาดังกล่าวถ้าพิสูจน์แล้วไม่ผิดจริงก็สามารถกลับเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคใหม่ได้อีกครั้งจากมาตรการดังกล่าวถือว่าเป็นการหงายไพ่ครั้งสำคัญของพรรคพลังประชารัฐว่ากังวลกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเพราะถ้าพรรคเชื่อมั่นในตัวของนายสามารถจริงก็ควรมีมาตรการจากเล็กไปหาใหญ่เช่นให้ปรับออกจากตำแหน่งรองโฆษกพรรคหรือให้ลาออกจากตำแหน่งกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคทั้งหมดโดยยังไม่ควรให้ถึงขั้นลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเว้นเสียแต่จะมีผลการตรวจสอบออกมาจากหน่วยงานภาครัฐที่ได้รับความเชื่อถือว่านายสามารถมีความผิดจริงถึงตอนนั้นให้นายสามารถออกจากพรรคก็ยังไม่สายแต่การทำเช่นนี้ของพรรคพลังประชารัฐด้วยการเล่นใหญ่ให้ออกจากพรรคเลยนั้นถือว่าเป็นการตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของการปฏิเสธความรับผิดชอบต่อสังคมของพรรคการเมืองอย่างสิ้นเชิงหรือเรียกว่าเป็นการเขี่ยให้ปลาเน่าออกจากตะกร้าเท่านั้นถ้าพรรคพลังประชารัฐจะทำให้เรื่องนี้เกิดความสง่างามก็ควรดำเนินการทางการเมืองให้เป็นชิ้นเป็นอันมากกว่านี้โดยเฉพาะการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและสอบสวนในเชิงลึกเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของนายสามารถได้ข้อมูลออกมาอย่างไรก็ส่งให้องค์กรอิสระอย่างสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการตรวจสอบต่อไปไม่ใช่การเร่งเขี่ยให้นายสามารถพ้นพรรคพลังประชารัฐอย่างเร่งด่วนชวนสงสัยเช่นนี้การตัดสินใจของพรรคเช่นนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่าพรรคพลังประชารัฐมีปัญหาในการรับมือกับแรงกดดันทางสังคมที่เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยยังคงยึดติดกับวัฒนธรรมและวิธีการแบบพรรคการเมืองเก่าๆที่ใช้กันเมื่อหลายทศวรรษที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการพยายามนิ่งโดยหวังว่าเรื่องจะเงียบหายไปเองหรือทำด้วยวิธีการใดก็ตามที่ทำให้คนที่มีปัญหาออกจากพรรคไปให้เร็วที่สุดเพื่อแสดงให้เห็นว่าพรรคแสดงสปิริตทางการเมืองให้เห็นแล้ววิธีการทำนองนี้อาจใช้ได้ผลในอดีตแต่กับปัจจุบันไม่อาจเป็นเช่นนั้นได้อีกแล้วเพราะความคิดความอ่านและการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของประชาชนได้เปลี่ยนไปเทียบกับพรรคการเมืองอื่นๆอย่างพรรคประชาชนหรือพรรคเพื่อไทยเวลาเจอกับสถานการณ์ในทำนองเดียวกันแล้วจะเห็นได้ว่าสองพรรคการเมืองหลังนี้จะมีวิธีการรับมือและการแสดงออกถึงการพยายามรับผิดชอบได้ดีกว่าพรรคพลังประชารัฐอย่างเห็นได้ชัดเท่ากับเป็นการแสดงให้เห็นว่าพรรคพลังประชารัฐเองยังไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพสังคมและบริบททางการเมืองในปัจจุบันจึงไม่แปลกที่นับวันพรรคพลังประชารัฐจะกลายเป็นพรรคที่อับแสงมากขึ้นไปทุกทีบ้านใหญ่ที่เคยเป็นขุนพลรอบกายบิ๊กป้อมถึงตัวจะยังอยู่แต่ก็ได้เอาใจออกห่างไปหาทางดีดตัวเองพ้นชายคาบ้านเก่าเสาโยแต่โดยที่อยู่นั้นส่วนใหญ่ล้วนแต่มีคดีเป็นมีดปักหลังกันทั้งนั้นถ้าถึงจุดหนึ่งที่องค์กรอิสระผลัดใบโดยสมบูรณ์เมื่อไหร่พรรคพลังประชารัฐที่มีบิ๊กป้อมก็คงไม่ใช่ร่มโพร่มไทรในทางการเมืองอีกต่อไป จากนี้ต่อไปสถานการณ์ของพรรคพลังประชารัฐไม่น่าจะมีโอกาสมีช่วงเวลาของขาขึ้นอีกแล้วมีแต่เพียงจะต่ำลงไปมากกว่าที่เป็นอยู่อย่างไรต่างหาก